พัทยาสุนนาคบ้านเลขที่ร้อยหก
ร้อยหก
พัทยา พัทยาเหรอพัทยาสุนนาค
มี อ่ะที่ เหมือนผู้หญิงเลยนะ
สงสัย สงสัยเวลานั้นน่ะเข้าไปพัทยาไง
นั่งวัดความดันตรงนี้เลย เออตรงนั้นแหละ
หนักเท่าไหร่นะยังไม่ได้วัดยังไม่ได้ชั่ง
เดี๋ยว
ใครลืมกิโลวะเนี่ย
นี่
เอามาจ้าเอามาหนู
ห่วงกิโล
ค่อยหยิบมาเองนะจ้า
เจ๊ต้องเอาอันนี้อันนี้อันนี้
เอออันนั้นลงเอออย่างนั้น
อ๋อ
เออ
เออ
เข้าใจ
เอาสายนั้นลงเอออย่างนั้นแหละเอาสายที่มีสายลงอยู่ล่าง
ถูกไหมถูกไหม เอาสาย เอาเอาเอาไอ้เนี่ย ให้ให้มันตรงเส้นเลือดนี่
เออสอนไอ้ที่ต้องสอนนิดนึง
เออน่ะเออน่ะเอาสายลง
เออให้มันตรง
เนี่ยเอาสายนี้ลง
ให้มันตรง
เอออย่างนั้นเอองั้น
ข้างต้องให้มันตรงนี่ เออเนี่ย
เออเนี่ย
เดี๋ยวก็ลุงลังกันนะของ
เพราะถ้าเอาไว้บนมันจะไขว้
เอาใส่เลยพี่เออเอาใส่ในรังเราเลยพี่
อืม อืม
นั่นน่ะหลานเป็นคนเห็น
หนูไลฟ์สดไป เออ
อืมเอา
นี่ ถ้าใส่เลยถ้าใส่รอไว้เลยนะมันจะ
โอ้โห
error เจาะก่อนแล้วค่อยใส่
ตกใจเลยเมื่อกี้สองร้อยเลยอะ
ใครอะ
วันนี้
มันยังทำงานไม่เสร็จอะสิ
ตกใจ
เหนื่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อืมยังเหนื่อยอยู่
อย่าตื่นเต้นดิ
เลือดจางหรือเปล่าเนี่ยนี่ ฮะ
ไม่จางแล้วเข้มข้น
ใช้แอลกอฮอล์อยู่แท้ๆมันน่าจะเลือดดีนะเนี่ย
เดี๋ยวไปซื้อ
สิบเจ็ด
เนี่ย
ร้อยสิบ
เลือดไม่มาเลยอะ
โอ้
ร้อยสามสิบ
ร้อยหกสิบเจ็ดร้อยสิบ
ร้อยสามสิบ
ไอ้เจี๊ยบไม่ได้
ใจสั่นด้วย
เจ็ด
ไม่ได้เลือด
ใจเต้น
อืม
เลยอะ
ด้วย
เหนื่อยยังสักพักไปวันใหม่ก็ได้
เดี๋ยว ไม่ได้เลือดเลยอะเดี๋ยวนะ
เลือดมันไม่
นั่นนะสิเลือดมันจางนะดิ เลือดตัวเองจางหรือเปล่าเนก
ไม่รู้อ่ะ
เออเออ
เข้มข้นเกินนะดิ
ข้นเกิน
ช่าง กิโลเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นั่นงั้น
ดูสิใครดูสิตานั่นบอกมันแบบเนี้ย
ที่ไลฟ์ไว้อะ
บาย
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าเดี๋ยววัน
น้ำหนักลงเลยเว้ย
น้ำหนักลงใช่ไหม
โอ้ไม่ไหวแล้วเอววะ
สูง
ตายละ
สูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสอง
อะไรนะ ร้อยสี่สิบสอง
ร้อยเจ็ด
เจ็ดสิบสอง
นึกว่าร้อยสี่สิบสองตกใจเพราะฉันนี่ร้อย
เจาะไหม
รอบเอวโอ้โหหกสิบหกสิบเก้าชิบ
เพราะฉันร้อยห้าเอร้อยหกสิบอ่ะ โอ้อีนิ้วนี่เดี๋ยวนี้ก็เป็นหนึ่งแล้วจ้ะ
ไอ้นั่นได้บ้างเอาไอ้
นลานเหรอเรียกนลานเหรอ
อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่อยู่เขาอยู่แหละแต่
ต้องไปหาเขาไหม
ไปในบ้านต้องไปในบ้านเขาสิ
วันนี้เอามือ
อ่ะนี่เดี๋ยว
ตามมานี่เหรอ
ตามมาตามมา เอาเลือดไม้ออกสักนิดนึง
ทำอะไรอ่ะ
จะมาเจาะเลือดไม้
เออ
ห้า
ห้า
ไปวัดเช็คความดัน
ออกสักหน่อยใช่ไหม
เน็
โอ้ต้อง
เฉย
เน็เป็นเบาหวานหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้มันกระสูงเนาะ
ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
บอกห้าร้อยห้าสิบเอ็ดโอ้โหตา
เดี๋ยวเอ้า
อะไร
ช็อกน็อกแล้วอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็ตกใจ
อะไรเนี่ยอะไร
ตกใจ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
เนี่ย
เอาไปเจ็บจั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 บ
ร้อยห้าสิบห้าเมื่อกี้บอกห้าร้อย
ซัดเข้ามาแล้วเต็มที่อะไรเงี้ย
มันดูผิด
กินข้าวมาเมื่อกี้
โอ้ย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 
จับผิดแล้วมันต้องอย่างนี้ที่ไม่ไม่ไม่มันต้องอย่าง
เดี๋ยวมึง
บ้านเลขที่อะไร
นี้ไม่ใช่อย่างนี้
ยี่สิบสี่ครับสาม
ยี่สิบสี่
ร้อย
ทับสาม
มาวัดเอวหน่อยอ้วนขึ้นมาเยอะไหม
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร
จรูนท่ารัก
มีอ่ะ เห็นเหมือนกัน
ท่ารักหรือท่าเรือรัก
ท่าเรือรักนามคุณเขา
เออแน่ ป้ายังจำได้เลยบอกท่าท่ารักบอกเนี้ย
เออ
นี่ตั้ม นี่
แม่ทั้งกาแฟทั้งอะไรร้อยห้าสิบห้าเลยเหรอ
ร้อยห้าสิบห้า
เออ คนแหละ
แต่ไม่เรากินกาแฟไปแล้วอันนี้มันเหมือนเบื้องต้นไงถ้าสมมติสูงกว่านี้
อะไร
ต้องไปหาหมอ
ไอ้เจี๊ยบมึงเอาปากกาตัวนั้นมาป่ะปากกาไม่ออกอยู่ด้วย
สามสี่ร้อยขึ้นไปต้องไป อดข้าวอดน้ำไปให้หมอเจาะเลือด
เออ ไม่ออกมัน
ออกไหม
ออกมั่งไม่ออกมั่งวะ
อะไรอะ
ปากกา อันนี้ยังไม่ได้ชั่งนะ
แน่นไหมเอาวาง เออ เอาสากไปตรงใส่
อายุเท่าไหร่นะตั้มแก
สามสองครับ
โอ้สามสองแล้วเหรอว้าว
นึกว่ายี่ห้าไหม
เออ
ไอ้ไอ้
นึกว่าจะยี่สิบกว่า
ไอ้นุ้ยฉันน่ะสามสิบหกอะบอกตายแล้วแล้วเราไม่แก่ไหมน่ะเลี้ยงมาตั้งแต่แบบอกอะ
โอ้
ไอ้นุ้ยลูกลูกป้าตุ้ยน่ะ ตอนนี้สามสิบหกแล้วมันอะ เราแก่ขึ้นทุกวันเนาะ
นึกถึงความแก่แล้วเศร้าใจมันยังไม่อยากแก่ยังอยากแข็งแรงเหมือนเดิมเมื่อก่อน
ร้อยสามสิบหก
ร้อยสาม โอ้ปากกาตัวนี้ก็
ร้อย
เอามาไหม
อ่ะเอาออกเลยเอาออกเลยหนูออกได้แล้วค่ะ
เอา มันเอาปากกามันออกมั่งไม่ออกเดี๋ยวก่อนมันจำไม่ได้
เนี่ยมันก็ออกเนี้ย
เนี่ยมัน
ขัดข้องเหรอ
ร้อยสามสิบหก
เอามานี่ต้อมมานี่
เก้าสิบสาม
ช่างช่างน้ำหนัก
เจ็ดสิบเอ็ด
ช่างน้ำหนักอ่ะเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวขอนิดนึงขอมือนิดนึง
ห้าสิบเก้า
อ่า
โอ้หนักเยอะกว่าหนู
ห้าสิบเก้าจุดห้า
มา
มันตันไหน
มาตรงนี้มาใกล้ๆ
สูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
คนนี้มันตันไง สูงประมาณเท่าไหร่คุณตั้ม
โอ้ร้อยเจ็ดสิบแล้วมั้ง
ร้อยเจ็ด
ทำไมเนี่ย
ผมว่าแม่ ยังอื่นไม่กลัว ผักเต็มตัวเลยยังไม่กลัว เจาะปลายนิ้วแหวนนิ้วกลางด้วยเนาะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ไม่มันต้องเจาะนิ้วนี้เพราะว่าถ้าเจาะนิ้วอื่นมันนั่นไง มันไม่ค่อยออกนะ เนี่ยเจาะนิ้วนี้มันจะออกดี
เอาเอาข้างๆสิ เอาไอ้ข้างๆนั่น
ข้างๆเนี่ยนางบาง
ร้อยแปด
ร้อยแปด
อ่ะจับไว้ลูกจับไว้โอเค
โอเค น้ำตาลยังโอเคอยู่ แต่ระวังนะพ่อพ่อก็แม่ไม่เชื่อเด้อ
บ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ